สวัสดีครับ กินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับผมไอโจมือนี้มีที่เด็ดนำเสนออีกแล้วโอ้โหนำเสนอแต่ที่เด็ดๆเนาะมือนี้มาเที่ยวเขาครับเสียเบิ่งบรรยากาศบนเขาแล้วก็ทะเลนะครับเด้อ ทะเลเขาหลุบครับนี่ครับแหล่งท่องเที่ยวของบ้านถาวรครับถ้าวัยรุ่นวัยวัยรุ่นเขาสิ มากินเหล้าเมายาเนี่ยไอโจก็สิมาหากินเหล้าเมายาเนี่ยครับอันนี้เป็นทะเลครับล้วนเลยครับเห็นบ่ อยู่ติดภูเขาครับมือนี้มากันหลายคนอยู่ นี่ครับ บรรยากาศดีมากมายครับ นี่ข้างหน้านี่ทะเลครับทะเลนี่ตรงนี้จะเป็นทะเลครับมองนี่เขาจะหาปลากินได้บ่วะ
ได้ได้ได้
อ๋ออันนี้เขาคือเปิดให้หาปลาได้ครับหาแบบกินตามธรรมชาติ ตอนนี้ไอ้โจกับมานี่แหละครับมานั่งเล่นกับหมูพวกกับพวกนี่ครับหมูเอาทักทายนะครับทูนครับหมูทูนครับสวัสดีครับเอาหามน้อยทักทาย
สวัสดีครับ
แฟนคลับเนี่ยสวัสดีครับต้อง
ครับผม
ว่าผมเหมือนเดิมครับไอโจก็สวัสดีเหมือนเดิมครับรักเท่าเดิมครับไอโจรักทุกคนครับ นี่ครับเมนูนำเสนอมื้อนี้ทำอะไรกินจ้า
ซอยจุครับ
ซอยจุอีกแล้วนี่ครับน้ำพริกคมๆครับฝีมือไอjoe channel เฮ็ดเอง แซ่บแน่นอนครับ แล้วก็นี่แบบต้มขมครับต้มขมนี่ผู้ใดเฮ็ดวะ
อัน เฮ็ดเองก็ได้
เฮ็ดเองก็ได้เดี๋ยวไปซื้อตลาดมาครับต้มขมครับ
เอา
แล้วก็นี่เนื้อ
ก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะ
เนื้อซื้อตลาดมาครับเนื้อ ซื้อมาจากตลาดอันนี้เนื้องัวสดๆคือขาใหม่ๆเลยแล้วก็ ตับหวานๆครับอันนี้ตับงัวเลยครับนี่ตับงัว สีอาสีสดใสแน่นอนครับอันนี้ครับ อันนี้ก็กำลังลิ้นเรากินอยู่ โอ้ยเลอะมือเบอร์ให้เลอะมือดิ
โอ้ยมันเปลี่ยน
มือมันเปลี่ยน แน่นอนครับมือนี้ครับแซ่บอีกแล้วครับนี่ครับกำลังหั่นอยู่ หั่นจุหั่นจุ
เนี่ยปาดเอาว่างหันเนี่ยเว้นบอกงัว
อันนี้บอกว่าเองว่า
เออปาดเอาว่างหันปาดปาดเอามาขาเดียวนี่
เป็นฟุ้งๆครับงัวอยู่นี่เป็นฟุ้งๆเลย งัวเป็นฟุ้ง แต่ว่าปาดเอาแต่เนื้อมา ซีนหนึ่ง
พอพอมันยางหอดบ้านนะ
มา ก่อนเลย
จัดทำจัดเลย แต่ว่า บอดีเป็นตัวอย่างบอดี เป็นตัวอย่างบอดีไอ้ที่ถึงได้น้ำ นี่ครับซิมซิมก่อนเลยตอนหมกไงครับ จุของแท้
พอกัน
โอ้โหไอ้นี่เนื้องัวเลยครับเลย
ยินยังนี่โซดาดิครับ
สีสัดสีสัด
คือว่ายินน้ำปะ
สีสัด
ไม่เป็นยังเดี๋ยวจะยินน้ำโซดาเอามาสองขวด
อือหือ ขมปิด ขมแห้ง
อีกคนนึงใช่ไหมเอาไป
อันนี้บ้านคุมมันไหนวะ นี่ไม่ใช่
ใส่มันขมๆเนี่ยตับครับตับแซ่บๆครับ ตับมั่วโอ้โหตับแดงสวยมากครับเขาบอกว่าตับสดสดแห้งเพราะว่าเพิ่งขามาบางแรง
ตัวกันมึงมึงวันผ่า
อืม
ตัวผ่าอะไร
นี่ครับ ต้มขม
ต้มครับต้มขม
ครับต้มขมครับเพื่อนบริการครับ
สดเข้าไป
มาอ้วนมาอยู่ไป
บอกว่าน้องอยู่ไป
อยู่ซะแนวอ่ะ
ไอโจสิอ้วนเนี่ยมาอยู่บ้าน ต้มขมมันถาวรแซ่บอีหลี เมื่อไหร่เสือ นะครับ
แต่ไหนคน
ทูนจุโชครับนี่ครับ
อยู่เขียนมีคน
ไอ้ทูนคนรอครับ
ยังวันนี้อยู่
ทูนคือ มองไม่เห็นเลยมันคือเมียงเถอะวะเฮ้ยเสื้อขาวขาว
เอ้า คนผิวผิวสีแทนนี่แหละ
คนวิว
อืม
โอ้แทนแทนมากเลย
คนผิวสีแทน
มือนี้ไปยังมามือนี้ไปยังมา
ไปวานแหมา
วันนี้ได้ปลาวะ
ได้ปลามาจากสิบโลนี่แหละ
จักโตเลยสิบโลเลยนะ
กระสังหนึ่งหมดแล้ว
อืม
ไปวานมูมันออกนอกกระสัง
ปลาเลี้ยงครับปลาเลี้ยง ปลาเขาเจ้าเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้แล้วที่มันออกกระสังแต่เขาจะเอาปลาไม้ลงถูกไหม
เดี๋ยวไปวาน อืมไปวาน
ก็เลยไปวานปลาปลาเก่าออก
ปลาที่มันออกกระสังออกวานเขามาแล้วก็เอาเขามาในบ้าน ได้จักมาจักสิบกิโลนี่ละ นี่ตัวไงตัวตัวหน่อยมันซ้ำนี่เลย
ทำแขนปลาคอนะ
ปลาดุก
ปลาดุกอ๋อไม่แต่ปลาดุกเหรอ
แต่ปลาคอตัวหนึ่งปีกินแล้ว
เจ็บแสบโอ้โหน้ำกันนะครับเนาะ เก็บบรรยากาศบ้านทุ่งครับบ้านทาวอนครับผู้ใดสนใจมาเที่ยวบ้านทาวอนก็มาเด้อไอโจต้อนรับทุกคนครับ
พร้อมแล้วมันบ่
เออบ่พร้อมครับแต่ว่าก็ต้อนรับได้อยู่ <laughs> ก็อยู่กินตามไม่ตามเกิดแหละครับอาทิพามากิน กินข้าวกินปลา
เจ้าปลูกผักไม่ดีเนาะ
มาหาปลาทะเลกินฟรีได้อยู่มั้งเนาะ
พี่ครับ
ต้องหามือแห
ไม่แหสมังสมังเนาะ
อืม
ไปกลางม่องหากินเลยเนาะ
อาชีพดั้งเดิม
อาชีพดังเดิมครับผมนี่
ของตาพอ
กลางม่องเป็นครับเพราะว่าอีพอเพิ่น สั่งสอนมาโดยกำเนิด พ่อใหญ่ใหม่ครับพ่อใหญ่ใหม่ตอนนี้เพิ่นไปเที่ยวสวรรค์แล้ว
ตัวกำลังไงกำลังยืด ขึ้นข้าง สองอาทิตย์ก็ได้เก็บขายด้วย
อืม นี่เหรอทั่วนี่เหรอ
อืม
วันนี้ครับสวนทางนั้นที่เป็นทัวร์แล้วครับตอนนี้ก็เวลากับประมาณ หกโมงพอดีครับบ้านทวรกำลังสิมืดครับก็ได้บรรยากาศเย็นๆยามแลงๆ เพื่อว่า มานั่งตอนกลางเว้นมันก็ร้อนครับมื้อนี้เนี่ยท้องฟ้าแจ่มใสเปิดแล้วครับมื้อเช้าคือยังฝนสิตก
แถมมันเซอร์เวย์ มันจะเซอร์เวย์ครับ
จักหน่อยยุ่งสิกัดเด้อบัดนี้จักหน่อยยุ่งสิมาเด้อ
ตกดึกสิไอ้โจมาปล่อยงูมื้อนี้
มึงมาเขาก็ถอย ทำมาเขาก็ถอยเนาะ
เดี๋ยวเขาบอกทีละ
มันยังดอก
มึงไปบ้านเขาก็ได้
เขาสิว่านะ
มันยังดอกเอ้ยเฮาก็เฮาเอาไปปล่อยมื้ออื่นเนาะมาปล่อยงูแต่เฮาปล่อยมื้ออื่นแม่นบ่
เออ
<laughs> ก็บอกเขาไปมันเกินกันจบเลย นี่ครับมื้อนี้
นะครับเขา
แต่ว่าถ้าเนื้อบ่พอเฮ็ดจังได
ตัดต่อเอา
เนื้อเนื้องัว
เหนื่อยยัง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปาดเอาให้นี่
ย่างอยู่บ่
เออ
เอาจัดไป
เดี๋ยวขอเขาเอาสักขาหนึ่งปาดเอาสักขาหนึ่ง
นี่ครับหมูหมูส่งเราแซ่บๆนี่ครับเพื่อนตองครับ ไปเที่ยวไสมาหมู
พวกมันไปเที่ยวอำเภอนางรองมา
อำเภอนางรองครับวนนางรองบนมือขี่รถหาหาเติม
เติมแก๊ส
แก๊ส แอล พี จี เติมน้ำมันห้าร้อยวนหาเติมเอ่อเติมแก๊ส แอล พี จี อีกหกร้อย
ขอท่าขอท่า
วนรอบนางรองใช้เวลาวันที่ออกมาเบิ่งรถเบิ่งล่า ใช้เวลาเหมือนมือเลย
ฟันหูจักเขาเจ้าเลยน้ำยาง
ก็เลยบอกมาเข้าเดียว
หาเขาเจ้า
มันหลอกบางคน
อีสานบ้านทงครับนี่ครับ ขาเลาะอีหลีเลยทีนี้ไอ้โจกลับมาแล้วโจเลาะอย่างเดียวเลยครับ
ข้างบนข้างบนนี่ก็จะเป็น ที่เป็นเอ่อศาลตะปูเขาลุก
ฝากเป็นกำลังใจให้เลยครับเด้อช่องยายศิลป์กินแซ่บเลยครับ ผู้ใดจะชอบรักสไตล์การทำคลิปของไอ้โจก็ไปช่องยายศิลป์กินแซ่บครับจะมีหลายๆอย่างต่างๆนานานำเสนอครับก็เข้าไปเบิ่งเขากดติดตามมาโหลดดีต่อใจแน่นอนครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดแล้วไอ้ตอง
หึ
อย่างนั้นแหละ
เป็นยัง
มันมีคนมัน
โอ้
ติดทะเล
อ๋อ
งัวฟูงนี่งัวเงินล้านเด่น
ถึงร้านบ่หมดฝูง
โอ้ได้หลายกว่านั้นไปแล้ว
ไกล
ขายร้านเลยเหรอแม่งเลี้ยงง่วงดีบ่
เอาตีตัวจะ ห้าหมื่นไป
ตัวละห้าหมื่นเหรอ
เออ
ตัวน้อยก็
ถึงห้าหมื่นอยู่เหรอ
สองหมื่นตัวใหญ่ก็
นี่บอกเทือกนี่
สี่ห้าหมื่น
เทือกนี่ประมาณสามหมื่นว่ะ
อืม ไปไปเขาไล่นะ
ก็คือ สมัยตะกี้สามปัญหาได้ซื้อไปขายเนาะ ผู้ใหญ่ซื้อไปขายตะกี้
อ๋อ
คือเหมือนขึ้นขึ้นคักว่างัวควาย
ห่วยตะกี้กับเดี๋ยวนี้มันก็บ่คือกันเดะตอง
แพงทุกมื้อนี่
สิกินนี่คิดยากเลยว่ากินเนื้อ
ผู้ใดมีงัวฝูงซ้ำนี่ก็โอ้
อ๋อ โลเท่าไหร่บ้านเขาสองร้อยหกสิบบ่แม่นบ่ตอนนี้
บ่หันมันหกขีดบ่
ถามว่าเขาถามโลโลสองร้อยหกสิบเลย
หกขีดเท่าเท่าไหร่วะสองร้อยห้าสิบบ่
จุตับ
บ่หันนี่เขาไปซื้อ
เต็มสองร้อยเอากับตับน้ำเต็มสองร้อยพอดี
บ่
ร้อยหกสิบ
หกสิบ
อ่า
อืม
โลสองร้อยหกสิบมั้ง
โลสองร้อยหกสิบมาถามราคาอยู่
บ่
อืม สองร้อยหกสิบบาท
พี่ซื้อใส่ตอง
ตลาด
ตลาด ไอ้ตะเป็กป่ะ
บ้านอิหยังเออ
ตะเป็กเนาะ
หมู่วัดนะ
มื้อนี้วันพระ
แซ่บๆครับแซ่บๆไอ้โจพาแซ่บอย่างเดียว
ว่าสด เป็นไปได้ยังไง
อยู่กับไอ้โจต้องแซ่บกับสนุกครับสุดยอด
เนี่ยโดนมื้อนี้วันพระ ว่าสดเป็นไปได้ยังไงนี่
เขาแอบขา
โอ้ อิสลามเนาะ
อืม
บ่เกี่ยวกันนี่ล่ะ
ขาได้ชูมือยังมา
เสียงไล่เสียงไอ้ Messenger บนนั้นมาเฮา
นาเฮา
โอ้โหโหไหลเลยวะ ผมก็แสบหวานต่อยเลยวันเนี่ยเขาสดอีหลีว่ะมันเนื้อมันงามดีเนาะ น่าเสือว่ะ
งามอยู่
งามกว่าอยู่กรุงเทพอีก
เนื้อมันงามอยู่
แต่ว่าเขาว่ารสชาติกับเนื้อกรุงเทพมันคือกันว่ะแสดงว่าเป็นงัวนี่มั้ง
มันน่าจะเป็นงัวแบบนั้นแหละเพราะว่าถ้า
เออ งัวเลี้ยง
ถ้าอยากให้มันสดแบบงัวแบบย่างอยู่นี่บ่ สองหมื่นได้ล่มเลย
กินบ่เฮาสิลมให้กิน
ตัวหน่อย
ผู้ใดสิขา
ตัวน้อย
มีผู้สิขาแต่ว่าบ่ได้เงินสดเด้ได้เงินแห้ง
เป็นหยัง
ช่วงนี้เพราะว่ามันบ่มีบุญมีงาน เขาเจ้าสิไปเล่าผู้ใดสิเอางัว
บ่เฮาขากินซื่อๆนี่แม่
โอ้ยกินบ่เบิดดอก ปันพูด
อ๋อต้องปันให้เขาเนี่ยบ่
อืม ขาเดียวกินบ่เบิด
อ่า
ถ้าเขาปันพูดเนี่ยเขายังว่า
ผู้ใดมา <laughs> ผู้ใดมาเที่ยวหาไอ้โจไอ้โจสิพาขางัวกินแต่ว่าพกเงินมานำหลายๆเด้อ
อืม
<laughs> ได้กินงัวแท้
เอาเงินสดไปซื้อรอเก็บเงินแห้งบัดนี้
เออ เออทำธุรกิจหรอกเพิ่นว่า
เขาออก
<laughs> นี่ครับสังคมออนไลน์ครับอันนี้ไปเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังครับเบิ่งไก่ตีบ่ครับอ๋ออันนี้ซุ่มไก่ตีเพิ่นครับ
ซุ้มไก่ตีต่อตองครับ
ต่อตอง
ซุ้มต่อตองทองดี
เข้าไปเบิ่งในไอ้ Facebook เลยบ่
ได้ครับ
ต่อ
นี่เลย
พิมพ์ไอ้ชื่อว่าหยังก็
ท่องดีแม่นบ่
ซุ่มต่อทองดีครับผม
ต่อท่องดีนะครับไก่งามไก่ดีบ่
ไก่เก่งครับผม
ไก่เก่งตีมาจากไฟล่าสุด
ไฟล่าสุดได้แหวเลยครับ
<laughs> เว้าแหน่เว้าเรื่องเว้าเรื่องเท็จก็ได้ดอก
<laughs> ตีเขาเลือดตีเขาออกเลือดแหลกเลยครับ
เออ
เก่งครับไก่ผม
เงินเดือนพันสองร้อยห้าสิบ
อืม
สุดหนึ่งพอดี
<laughs> ได้ชุดหนึ่งกลับมาเลี้ยงไงครับ
เออกลับมากินอีกจกเนื้ออีกครับ
เออจกเขาเนี่ยมันไปพันสอง
อืม
ใครอยู่หมูซอยออก
โปรโมท
สรุปแล้วอยู่ทุน
โปรโมทซอยเนี้ยเขาเห็นใกล้กับสิเบิดแล้ว
เขาให้ใกล้กันถึงเมื่อแล้วต่อซุ่มต่อไอ้ต่อท่องดีเนาะ
เออ
ท่องดีครับต่อท่องดีของแท้ครับไก่สนบ้านถาวรเก่งหลายคนไปหาซุมือหัวกันไดบ่แห้งดอกบ้านเขาไปถามว่าไก่ชนะหรือแพ้ว่าซั่น
อืม
ไปถามเขาซื่อๆแล้วก็กลับ
รับข้าวเรากลับ
<laughs> แต่ว่าไก่เพิ่นหลายดีเต็มคอกเลยครับเดี๋ยวมื้อใดผมจะรีวิวรีวิวให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้ก็เบิ่งจังซี่ไปก่อน ไปชนแก้วเฮา เจอไอ้โจตรงชนแก้วมากินนำกันเฮาสุดยอดนี่ครับเพื่อนฝูงทั้งนั้นครับหมูหักหมูแพงครับบ่เจอกันประมาณเกือบสิบปีพุ่นละ แต่ว่ากลับมาก็เป็นหมู่กันคือเก่านี่แหละครับเขาเรียกว่าคำว่าเพื่อนนี่มันตัดบ่ขาดดอกแต่ว่าชู้สาวนี่ตัดจังไดก็ขาดครับตัดไอ้โจตัดนะแต่ว่าแต่เพื่อนนี่จังซี่แหละผมกลับมาเขาก็มาค้ำมาคูนครับก็ดีใจหลายนี่เพื่อนต้อง หนุ่มเกาหลีครับหนุ่มเกาหลีไปได้เงินเกาหลีกลับมาประมาณล้านวอน บินกลับเลย
เปิดสุ่มไก่เลย
เปิดซุ่มไก่ อันนี้ก็หนุ่มอิสราเอลครับ กลับมาได้รถได้ล่าได้บ้านได้ซองได้ทุกอย่างแต่ว่าให้เมียหมด
อืมเมียบ่มี
อ๋อ
โอ้ย
แต่ถ้าหากินกันแล้ว
เอา
ตัวก็บอกให้มันเรียบเรียงมาบอดบาดสุดท้ายอย่าว่าให้เมียเบิดแหม
เออ
เมียบ่มี
เอาเขาสิให้ชีวิตตัวดราม่าจังหน่อยแหม่เข้าใจว่าโอ้ยผมว่าอยากดราม่าบ่ดราม่าจังแน่นึงแน่
เว้ามาบักอย่างดีได้นั่นได้นี่ก็ว่าบ่ทันได้แต่เมียก็ว่าไปซั่นตัว
เอาเลยเฮ้า
เออผู้ผิดเอาไหมคัดห้าสี่สามสองหนึ่ง
เออ
action
เออ
นี่แหละครับไอ้ทุ่นครับนี่หนุ่มหล่อบ้านถาวรครับตอนนี้ก็ไปอิสราเอลมาได้ได้ที่ได้ทางได้บ้านได้รถได้ครบทุกอย่างแล้วขาดแต่อย่างเดียวขาดยังวะ
ขาดเมียวะ
โอเค
บ่ทันได้
อันตรายเลยวะ เอาจัดไปเอาที่สนุกสนานนะ ก็อยู่กับไอ้โจกันสิแหละครับมีแต่ความม่วนความสนุกครับอย่าลืมเข้าไปเบิ่งด้วยครับ ยายสินกินแซ่บครับนี่ครับนำเสนอชีวิตบ้านๆหนุ่มบ้านๆไอ้โจมาอยู่แบบบ้านๆนี่ตกงานแล้วครับตอนนี้ครับผู้ใดสิจ้างนั่นก็จ้างเด้อ
พักอันนั้นเขาจะปลูกพักอีหยังนะ
รับงานทุกชนิดครับรีวิวสินค้าร้านอาหาร
พักบุ้งพักอีหยังนานต่อไปแดงต่อไป
บอกมาเดี๋ยวไอ้โจจัดให้
ใบโหระพาบ่
การสิทำเต็มที่ครับจ้างสองร้อยก็สิทำห้าร้อยพุ่นละ ค่าแรง ครับบรรยากาศ
ผู้เฒ่าไปให้ไปสวน
อันนี้ก็นั่งกินไปครับล่อมูเดี๋ยวมีทีมงานมาสมทบอีกอีกหลายอยู่จะถึงมาท่านมาบุ ยานมืดก่อนอยู่แต่ว่าไฟสิมีหรอกเขาเปิดไฟรถใจแล้วเนาะแบตมันค่อยเข็นกลับ
ไฟแบบมันโชว์แล้วเด้อ
โล
<laughs> แบตโชว์เลยเด้อเจ๊
เดี๋ยวเสียงจะเสียงดีกว่าเรา
นะครับผมแซ่บๆเหมือนกันครับ จ้าครับ จ้าครับมาหาบรรยากาศแซ่บๆครับผมโดนๆมาจากกรุงเทพเที่ยวนึงครับ ไอ้โจมาจากกรุงเทพ
นี่แหละสำนึกรักบ้านเกิด
เออสำนึกรักบ้านเกิดนี่ครับ ไอ้เขาเอิ้นว่าไอ้
ทะเลเขาลุก
ทะเลเขาลูบครับผู้ใดสนใจมาเที่ยวไอ้โจสินำเที่ยวให้เลยทะเลเขาลูบนี่สิพามาหวานแหหาปลาแต่ว่าบ่ประกันว่าได้กินเด้อแต่ว่าสิพามาเที่ยว ผู้ใดสนใจมาหาไอ้โจก็มาครับ
แต่ว่าเปียกแท้ละ
เปียกได้เปียกได้ลงน้ำแท้แต่ว่าถามว่าได้ปลาบ่ไอ้นี่บ่รับปาก
เนาะ
เบิ่งวิว
อันนี้ก็ทะเลเขาลุบ
เออแต่ว่าจะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสักมือหนึงจักมือหนึงอีพาขึ้นไปรีวิวทั้งศาลตะปูเขาลุบอยู่ข้างบนนี่
เอ่อ สัตว์ตะปูเขาลุบ ไอ้ศักดิ์สิทธิ์แห้งอุ้ยว่าแล้วเขากลับมาเขาเขาท่านท่านนี่ไปแก้บนอยู่
อืม เออ
ต้องไปแก้บนเออเดี๋ยวจะไปหามือใดไปแก้บนอยู่ไอ้โจบนไว้อยู่
ไปจักหน่อย
งามเห็นเบิดเลยเด้ลอง
ครับเออกลับมาขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองกลับมาก็แข็งแรงอีหลีมีเงินมีทองอีหลีก็ อาจจะมีบ่หลายเนาะ
อันแนว
พ่อได้ใส่ได้สอยครับให้แม่
อันนี้ไอ้ลองแนวมันควัดออกอยู่ทาง
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ก็ดีที่สุดแล้ว
อย่างไม่ได้คนออก
เขาเรื่องดราม่าแล้วเอ้าชนใจอ่ะ
โรงงานเขาแหม
มาเจ้าเว้ย
เจ้าคือสีเขียวมัว
<laughs> อันตรายแล้ว
โรงงานเขาแหม
อยู่นั่นน่ะเฮ้ยอยู่แยกตะโกอ่ะ
โรงงานเขาอยู่ทางพุ่น แยกตะโก
งานผู้ใด
บ่รู้ล่ะอยู่นี่ก็แนมเห็น
สุดยอดครับ
อืม
เอาซิมซิมอีกจะคำ
อันเนี้ยไม่นี่บ่เห็นชะมดนี่ล่ะ
แซ่บๆเนาะแล้วก็เก็บบรรยากาศไปทำนี่แหละครับเพราะให้ ความสนุกสนานไปแบ่งปันแบ่งปันความสนุกสนานกันไป ไอ้โจก็มอบให้ได้ซ้ำนี่แหละก็
กินกินเนี่ย
จากใจโจเจนครับกินครับ อือหืออันนี้เนื้อเจ้านี่เนื้อ อันนี้ตับอันนี้ตับ
จุเฮ้ยไม่จุอ่ะ
คำหนึ่งแล้วหัน
ถ้ามันจุเนี่ย
บางภูมินี่ตัวปั๊บเลยต้อง
ตับหวานต้องหันนี่
สุดยอดตับหวานครับ
เขาไม่ค่อยถนัดปานใดวะอันนี้ ตัวกินอะไรอยู่
เอาแบบ ลวกจิ้มเลยฮะเนาะ
สุดยอดครับ
เฮ้ยดังไฟปิ้งดิล่ะ
อืมเอาบ่
ดังไฟย่าง
โอ้ใส่ใส่ใส่งัวเรื่องใส่งัวครับใส่ตัน
เนี่ยดังไฟนี่ก็อ่าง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 
สดใส่ตันงัว
เดี๋ยวมันก็เฮิมตัว
อือหือขมปิด อร่อยมากไปครับ
ทำไมตี หาฟืนมาดังไฟเอาตี
ไปครับกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับ ฝากติดตามครับยายสิงกินแซ่บ
ก็เดี๋ยวเกียร์มานำเบิด
โทษฝากฝากปิดช่องให้นะปิดช่อง ปิดช่อง โมเมนหมายถึงว่าพูดปิดช่องเนอะ
โอ้ยจะขี่เบาเนี่ยคนบอกบ่เป็นคนบอกบ่เก่งเนาะโอ้ย
เอาเพื่อนต้องปิดช่องเลยนะ
นี่ก่อน
เอาผมฝากติดตามครับยายสิงกินแซ่บครับผมสีว่างลิงก์ไว้ไอ้ถ่ายคลิปทุกคลิปครับช่วงนี้ก็สิ
ใส่ไฟใส่
แปะลิงก์นั้นไว้ก็
ใส่ใส่คนเว้าเป็นแค่แนว
เขาไปติดตามยายสิงกินแซ่บของ joe channel นะครับเป็นอีกช่องหนึ่งผมจะแยกออกมาจากรีวิวการกินอาหารเพราะว่ามันสิได้บ่ปนกันแล้วคนเบิ่งสิบ่ได้เสียความรู้สึกเสียอรรถรสผมก็เลยคิดว่า
เขาเจ้า
ผมควรแยกช่องออกมากะขอโทษขอให้ไว้นำสำหรับคนที่
เนี่ยเนาะ ปลาพริกเขาเจ้าเลย
ติดตาม joe channel อยู่ก็
พริกเลือด
สนใจเข้าไปเบิ่งชีวิตลุยๆบ้านๆของ
ปลูกขาย
โหระพา
ของผมอีหลีก็คือไปติดตามช่องยายสิงกิน
บ่
บ่ผิดกับกะเพรามันกับโหระพาป่ะ
แซ่บไปเด้อ แล้วก็ช่องรีวิวการกินของ joe channel ก็สิรีวิวการกินอย่างเดียวครับโอเคครับ
แล้วเขาเจ้าปลูกพริก
สวัสดีครับขอบคุณมากมายครับสำหรับการเข้ามารับชมนะจ๊ะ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 เจอเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย โอเค
บายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ